ตะกรุดรุ่นเสือกลับใจ แป๊บหนึ่งนะครับ เราต้องถ่ายรูปแล้วลงทีเดียวเลย รับประกันแท้ทุกกรณี รุ่นนี้ครับเมื่อก่อนแพงมากเลยนะ ไอ้ที่นี่เขาห้อยไปแล้วเขาไม่เป็นไรไงเขาไปโดนตำรวจล่อเชื่อเลยนะ ไอ้เสืออะไรนะเสือแป้งอะไรนะ ที่หนีตำรวจอะ
แป้งนาโนด
นั่นแหละนี่แหละห้อยตะกรุดรุ่นนี้แหละของพระอาจารย์ประสูติเนี่ย ที่โดนตำรวจ ไอ้เนี่ยแล้วรอดมาได้อะนะครับเนี่ยตอนนั้นโอ้โหคนแม่งหากันเต็มอ่ะ เขาเรียกตะกรุดเสือกลับใจนะผม หลวงพ่อประสูติวัดในเตาเนื้อเงินนะครับ แต่จริงๆรุ่นนี้มันไม่มีใครมีแล้วนะทุกคน มันไม่มีใครมีแล้วนะผมอ่ะเก็บไว้นานมากนะครับเก็บไว้นานมากๆเฮ้ยเรามีกี่องค์อ่ะ
ประมาณ 100
ผมจองมาตอนนู้นน่ะนานมากแล้วทำนิดเดียวนะครับ เป็นเนื้อเงินด้วย จานเต็มเลยทุกคนดูเลย ตะกรุดเป็นเงินนะ ตะกรุดเป็นเนื้อเงิน เดี๋ยวส่องให้ดูคร่าวๆ ตะกรุดเป็นเนื้อเงินแล้วมีจานเต็มเลยนะครับหลวงพ่อประสูติวัดในเตา หลวงพ่อประสูติเนี่ยท่านเรียน วิชา ตำรับตำราสายเขาอ้อนะครับ จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยผมขายดอกหนึ่งเป็นหมื่นนะครับ แต่ถ้าขายใน TikTok เป็นหมื่นก็ค่อนข้างที่จะขายยากนะครับ เพราะว่าเป็นตะกรุดเงินนะครับและตะกรุดเงินก็ตอนนี้เงินแพงนะครับ เนื้อเงินแพง ผมจะแบ่งในตะกร้า ในราคาที่ ทุกคนสามารถ บูชาได้ วัดในเตา จานมือทุกดอก จะเป็นกล่องแบบนี้ เดี๋ยวลงตะกร้าแป๊บ ตะกรุดหลวงพ่อประสุทธิ์วัดในเตาตะกรุดเงินนะครับ ราคานี้ผมกล้าท้าทั่วประเทศไทยไม่มีที่ไหนขายแน่นอน 1,500 นะครับเป็นตะกรุดเงินนะครับใครอยากได้รีบไปกดนะกดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะต้องเอาตะกร้าลงไวหน่อยเพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดนะครับ เป็นตะกรุดเงินนะครับแล้วก็มาขายในราคา 1,500 เนี่ยมันแทบจะไม่มีใครขายหรอกราคานี้นะครับ เมื่อก่อนเล่นกันเป็นหมื่นนะผมเนี่ยตะกรุดที่แป้งนาโนดหนีตำรวจแล้วรอดนะครับ เฮ้ยดูดิ ดูกลุ่มดิดูกลุ่มดิ เดี๋ยวเปิดผิดราคานี่ฮาตึมเลยทุกคน ทุกคนอย่าลืมนะตะกรุดเงินนะตะกรุดเงินนะครับเนื้อเงินนะครับ ขาย1,500อันนี้เขาเรียกว่า แบ่งปันของแท้ จานเพียบเลยที่เผลอๆซื้อไปขายต่อ ยังได้กำไรเลยนะทุกคน กดเลยครับไปกดเลย รุ่นนี้ครับ แต่จริงๆรุ่นนี้มันไม่มีใครมีแล้วนะทุกคน มันไม่มีใครมี แต่จริงๆรุ่นนี้มันไม่มีใครมีแล้วนะทุกคน มันไม่มีใครมีแล้วนะผมอะเก็บไว้นานมากนะครับเก็บไว้นานมากๆผมจองมาตอนนู้นน่ะนานมากแล้วทำนิดเดียวนะครับ ตะกรุดเป็นเงินนะ ตะกรุดเป็นเนื้อเงิน หลวงพ่อประสูติเนี่ยท่านเรียน วิชา ตำรับตำราสายเขาอ้อนะครับ จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยผมขายดอกหนึ่งเป็นหมื่นนะครับ แต่ถ้าขายใน TikTok เป็นหมื่นก็ค่อนข้างที่จะขายยากนะครับ เพราะว่า เป็นตะกรุดเงินนะครับและตะกรุดเงินก็ตอนนี้เงินแพงนะครับเนื้อเงินแพง ผมจะแบ่งในตะกร้า ในราคาที่ทุกคนสามารถบูชาได้ 1,500นะครับ
มวลสารเหล่านั้นเนี่ยผ่านพิธีจาก
รุ่นนี้ครับเมื่อก่อนแพงมากเลยนะไอ้ที่นี่เขาห้อยไปแล้วเขาไม่เป็นไรไงเขาไปโดนตำรวจล่อเชื่อนะ ไอ้เสืออะไรนะเสือแป้งอะไรนะ ที่หนีตำรวจอะ
แป้งนาโนด
นั่นแหละนี่แหละห้อยตะกรุดรุ่นนี้แหละของพระอาจารย์ประสูติเนี่ย ที่โดนตำรวจ ไอ้เนี่ยเรารอดมาได้นะครับเนี่ยตอนนั้นโอ้โหคนแม่งหากันเต็มอ่ะ เขาจะตะกรุดเสือกลับใจนะผม หลวงพ่อประสูติไว้ในเตาเนื้อเงินนะครับ แต่จริงๆรุ่นนี้มันไม่มีใครมีแล้วนะทุกคน มันไม่มีใครมีแล้วนะผมอ่ะเก็บไว้นานมากนะครับเก็บไว้นานมากๆเฮ้ยเรามีกี่องค์อ่ะ ผมจองมาตอนนู้นน่ะนานมากแล้วทำนิดเดียวนะครับเป็นเนื้อเงินด้วยจานเต็มเลยทุกคนดูเลยตะกรุดเป็นเงินนะ ตะกรุดเป็นเนื้อเงิน เดี๋ยวส่องให้ดูคร่าวๆตะกรุดเป็นเนื้อเงินแล้วมีจานเต็มเลยนะครับหลวงพ่อประสูติวัดในเตา หลวงพ่อประสูติเนี่ยท่านเรียน วิชา ตำรับตำราสายเขาอ้อนะครับ จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยผมขายดอกหนึ่งเป็นหมื่นนะครับ แต่ถ้าขายใน TikTok เป็นหมื่นก็ค่อนข้างที่จะขายยากนะครับ เพราะว่า เป็นตะกรุดเงินนะครับและตะกรุดเงินก็ตอนนี้เงินแพงนะครับผมจะแบ่งในตะกร้า ในราคาที่ ทุกคนสามารถ บูชาได้